ครับเพื่อนๆครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม คือเก่าครับมาสวนคือเก่า วันนี้จะ มาคุยกับพี่น้องกับเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับบักนาวนะครับ อ่ามื้อนี้ก็มาตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าเอาหุ่น นะครับ แต่ง พื้นที่ให้เขาสวยๆนะครับ บักนาวต้นนี้ก็คือจะเข้าปีที่ห้าแล้วครับผม ปีที่ห้าแล้ว ก็ได้กินเรื่อยๆครับ อ่าสมัยก่อนนะครับ ช่วงมะนาวแพงๆน่ะพากันขายดิบขายดีนะครับ เกี่ยวกับพันธุ์ แป้นพิจิตรแหน่นะครับ หลายอย่างนะครับที่ได้เพาะพันธุ์กัน ได้ตอนกันนะครับ ตรงนี้ก็ปลูกกินไผกินมันครับพี่น้องแม่นบ่ คือกันบ่ครับปลูกกินไผกินมันเนาะ เฮานี่คล้ายๆว่ามีตู้เย็นหลังบ้านนะครับ พูดประจำตู้เย็นหลังบ้านอยากกินหยังปลูกนะครับผม อ่าจั่งใดก็สู้ธรรมชาติบ่ได้คือเก่านะครับ ปลูกแบบลงดิน แต่ว่าตัวนี้ปลูกแบบใส่ท่อนะครับ แต่ก่อนคือควบคุมน้ำนะครับ ให้ออกนอกฤดู ตอนนี้บักนาวหลายครับบ่ต้องออกนอกฤดูครับ ครบทุกฤดูอ่าเปรียบเทียบต้นนี้นะครับบ่ต้องลงกระถาง แต่ว่าการ ดูแลรักษานะครับ การเอาหญ้าเอาคาต่างๆนะครับ เอายาก อ่าบ่คือใส่ท่อจั่งซี้นะครับ ท่อนี่เราบ่ได้ปิด ปิดก้นหลุมนะครับ ปิดก้นท่อ บ่ได้ปิดนะครับ ปล่อยธรรมชาติเลย ตอนนี้ก็ คือคลุมเฉพาะ อ่ารอบโคนนะครับ อ่าส่วนใต้พื้นเราก็ให้เขาลงพื้นดินหากินตามธรรมชาติไป อ่าสำหรับ อ่าตัวนี้นะครับตัวนี้ นี่ผมลองมงกับดินเลยนะครับเนาะ ปลูกแบบแอ่งกระทะครับสมัยตะกี้ แอ่งกระทะขุดขุดคือแอ่งกระทะนี่ครับ ก็พากันขุดไปขุดไปก็ เอานั่นเอานี่ใส่ฝุ่นใบไม้ใส่แหน่ก็ปลูกได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ก็เป็นหน่วยคือกันครับเป็นหน่วยคือกันมาแต่ลงดินครับเพื่อนๆตอนนี้บ่อึดดอกครับบักนาวหลายอยู่มาเก็บกินเด้อ อยู่สวนพลแสนหนึ่งครับ ตัวนี้พี่น้องเคยเห็นบ่ มะเดื่อฝรั่งครับผม ลูกสาวลูกชายก็มักกินผมก็มักนะครับตัวนี้เหลือเท่านี้นะครับก็สิ ดอมมาอีกก็สิตอนนะครับ ตอนไว้มะเดื่อฝรั่งนะครับผมอ่าสะเดาทวายครับ ต้นใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็น กิ่งพันธุ์นะครับมาปลูก อ่าแก้วมังกรกำลังออก เป็นช่อนะครับผมแก้วมังกร อันนี้ก็ปลูกหลายปีแล้วครับ เพื่อนๆได้กินแน่นะครับบ่ได้ซื้อเพิ่น นะครับผม บักเขียบก็เริ่มออกครับบักเขียบเริ่มออกหน่วยแล้ว ผมมักกินบักเขียบบ้านๆครับ บักเขียบบ้านๆมีหนังเป็นบางต้นนะครับผม อันนี้ สมอครับ บักขามป้อมบ้านเฮาครับผม ปลูกคือกันครับ อันนี้ก็ซื้อ เมล็ดหรือซื้อต้นมาปลูกครับ ปลูกสองต้น ติดเบิดครับพี่น้อง <laughs> ติดทุกต้นครับ ปีที่แล้วออกหน่วยอยู่ครับผม อ่า แต่ว่าเขาหน่วยยังบ่ใหญ่ปานใดเพราะว่าต้องบำรุงนะครับ แต่ว่าในน้อยครับผม อ่า เป็นตาเอาพันธุ์ไว้นะครับ ถ้าพี่น้องสนใจผมก็สิตอนไว้ให้นะครับเด้อ เบิ่งในคลิปเอา อยากได้หยังแหน่ มีสะเดาทวาย มีบักขามป้อม มีบักนาวแป้นพิจิตรนะครับ อ่า มี หยังนะ ไอ้ แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกรนี่บ่ต้องตอนไปชำได้เลยนะครับเด้อ ง่ายๆ อยากได้มาเอาเลยครับอยู่สวน ครับผม ครับ อันนี้ก็คือแปลงที่ได้ปลูก แตงกิ่งแตงไทยนะครับ ที่ผมลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้ได้เก็บเบิดแล้ว ก็เลยได้ ไถพรวนดิน จะปลูกใหม่นะครับ ปลูกใหม่อีกนะครับ เลยเตรียมแปลงไว้ ปลูกไปแล้วพี่น้อง ได้กินนะครับ เหลือกินก็ได้แจกพี่แจกน้องได้ขายไปนะครับ เป็นกำลังใจเป็นค่าน้ำมูกน้ำมัน มาเฮ็ดมาทำนะครับ เฮ็ดอยู่นี่ก็ คนเฮาก็เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินกันเนาะครับ ก็มีอย่างเดียวนะครับ กินอิ่มแล้วก็ คือฉะนั้นนะ คนเฮาครับผม เกิดมาก็ บ่ร่ำบ่รวยก็หาอยู่หากินไปแหละครับ พี่น้อง ปลูกหยังที่ว่าเฮาอยากกินนะครับ ปลูกเลยนะครับ อ่า ทั้งพุ่นเป็นไม้ป่าแล้วครับพุ่น เดี๋ยวก็จะเอาเห็ด เก็บเห็ดสู่พี่น้องกินอีกทีนึงนะครับ ต้นโกนี่บ่แม่นเกิดอยู่นี่นะครับ พี่น้อง ขุดล้อมมาปลูกนะครับเนี่ย อ่า ยายยมนะครับ เพิ่นว่าสิตัดถิ่มเผาถิ่มผมเสียดาย ผมเลยพากันไปขุดเอา อยู่ทงนะครับ มาปลูกไว้ คือจะบ่ได้กินหน่วยหรอกครับ พี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคู่นะครับ มันต้องมีคู่ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ถึงจะมีลูก ตะโก ด้านทางนี้แตะก่อนก็เป็นต้นกล้วยครับผม กล้วยมันหลายหุ่นแล้วมันขึ้น เขาก็เอิ้นขึ้นโคนบ่ครับ ผมก็เลยได้มีดันดัน อ่า ดันใส่เป็นฝุ่นนะครับเนี่ย บ่เสียถิ่มครับ บ่มีเผาครับพี่น้อง กองกองไว้เป็นหลุมนะครับ เดี๋ยวมันก็สลายไปตามธรรมชาตินะครับ บ่ต้องเร่งรีบนะครับ ปุ่น ตัวฉกาจนะครับ ปุ่น เห็นบ่พี่น้องอยู่ใกล้ๆปุ่น กระรอก บ่เป็นหยังครับ เฮาธรรมชาติก็คือธรรมชาติอยู่กับร่วมกันไป อันนี้สิลงสะเดาทวายอีกครับพี่น้องที่ผมตอนไว้นะครับ อ่า เป็นบักเขียบกับจงไว้ อ่า พี่น้องเห็นต้นยางนาบ่ครับ ยางนา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้สี่ปีเด้อครับพี่น้อง ใหญ่บ่ ผู้ใดมักต้นไม้คือผมบ่ อินทผลัมก็มีนะครับ สังพ่อผมปลูกไว้ <laughs> แต่ว่ามันฝาดนะครับพี่น้อง มีสูตรบ่ครับ มีตัวผู้ตัวเมียอยู่ครับผม นี่ตัวคือจะเป็นตัวเมียมันไม่มีหน่วย อ่า ทั้งพุ่นต้นตัวผู้นะครับ เขาคือสิผสมเกสรนั่นเอง มันเลยบ่ บ่กลายพันธุ์นะครับ ผมคิดว่าจั่งซั้น ครับ พี่น้องมีก็แนะนำนะครับ ถ้าบ่ตัดออกเขาสิตัดแต่งก็สิเป็นสูงๆก็สิเป็นไม้ประดับไปเนาะครับ พี่น้องว่าบ่ อ่า ผมว่าสิจ่งไว้จั่งซั้นล่ะ คิดว่านะครับ